สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ถนน กาญจนานะครับ เป็นทางด่วนนะครับ ทางด่วนบางขุนเทียนนะครับถนนหมายเลข 9นะครับ ตรงนี้เป็นถนนหมายเลข 9นะครับ ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ แบบนี้ก็ได้เลยนะครับตรงนี้เป็นทางด่วนนะแต่มีด่านควันดำนะครับ เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ช่วยฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สัญญาณและภาพและเสียงเป็นยังไงครับชัดเจนไหมครับ ผมป้อมประนอมนะครับรายงานออกจากถนนกาญจนาด่วนกาญจนาภิเษกนะครับถนนหมายเลข 9ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ด่านบางขุนเทียนนะครับ เดี๋ยวจะพา ชมบรรยากาศนะครับด่านควันดำนะครับเดี๋ยวขอดูเช็ค สัญญาณภาพและเสียงของผมก่อนนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ เป็นยังไงครับภาพและเสียงนะครับกดหนึ่งให้ผมหน่อยนะครับ ตอนนี้คือการจราจรติดมากเลยนะครับผมก็เลยลงมา ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ แบบนี้ก็ได้เลยนะครับ นี่เป็นด่านนะครับ ด่านควันดำนะครับ ผมจะไม่ยุ่งกับเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยว ดูสภาพ การจราจรก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้คือทางด่วนนะครับไม่ใช่ทางปกตินะครับ ที่ผมลงมาเนี่ยผมเกิดปัญหานะครับผมเกิดปัญหามากมากเลยนะครับเพราะว่าผมเข้ามาตอนนี้คือท้ายแถวมันติดยาวมากเลยนะครับเดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อนเดี๋ยวผมเข้ามาสอบถามนะครับ นี่คือการรายงานสดๆเลยนะครับ ออกจาก ถนนกาญจนานะครับ ทั้งมีรถเสียมี คุณเห็นไหมครับ พอเสีย มันจะมีก่อนขึ้นทางด่วนตรงนี้นะครับมันจะมีให้รับบัตรก่อนนะครับ ดูเจ้าหน้าที่นะครับยืน อันนี้เป็นทางด่วนนะครับ ว่ามันอันตรายขนาดไหนนะครับดูนะครับ มาดูเจ้าหน้าที่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ ดูว่าการทำงานของเจ้าที่ตำรวจนะครับว่าอันตรายขนาดไหนนะครับมีตำรวจนายหนึ่งนะครับที่ผมเห็นนะครับอันตรายมากๆเห็นไหมครับ พยายามโบกให้รถเข้ามานะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ขอบคุณทุกท่านที่แชร์นะครับดูนะครับว่าอันตรายขนาดไหนนะครับเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่แบบนี้นะครับ ผมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนกระจกนะครับ กระจกเงาอีก แค่ใบเล็กๆใบหนึ่งนะครับที่สะท้อนไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เนี่ยครับ การจราจรตอนนี้นะครับมันติดยาวมากเลยนะครับเพราะว่ามันมีด่านตรงนี้ด่านไอ้ควันดำตรงนี้นะครับ ดูนะครับป้ายก่อนด่านตรวจมีไหมคุณดูดิ มีไหมครับ นี่ครับ มีไหม ดูครับ ดูครับไม่มีเป็นของบกจรนะครับ จราจรกลางนะครับ ดูนะครับ ไม่มีตรงนี้ไม่มีป้ายนะครับ การตรวจเนี่ย นี่ป้ายหยุดตรวจนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เอามาไว้ตรงนี้นะครับ ป้ายจุดตรวจนะครับ เนี่ยเอาไว้ทำไมครับตรงนี้ครับนู่นคุณต้องไปไว้ตรงนู้นให้คนเห็นในระยะ150 เมตร ถ้า10 ล้อเบรกแตกเนี่ย มันอันตรายไหมครับ ผมถามหน่อยครับ ด่านควันดำนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเรียกนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปถามนะครับนาที แบบนี้ก็ได้หรือครับ ผมใช้ทางด่วนนะครับเพื่อจะ ไปเร็วนะครับไม่ใช่บอกว่าผ่านมาปุ๊บมาติดแบบนี้นะครับ มาติดแบบนี้ผม ถามว่าใครชอบไหมครับผมไม่ได้ชอบนะ สำหรับผมเสียตังค์ขึ้นมาแล้วผมไม่ได้ชอบนะ แบบนี้นะครับไม่ชอบเลย เสียตังค์แล้วมาเจอด่านนะครับ ตรงไปทางนู้นจะเป็น พระสมุทรเจดีย์นะครับหรือพระประแดงนะครับตรงไปนะครับออกตรงนู้นก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ดูนะครับ เป็นตำรวจอันตรายไหมครับ ใช้ชีวิตอย่าง อันตรายไหมครับ ตรงนั้นไม่มีกลวยนะครับแต่เจ้าที่ยืนโบกนะครับ การจราจรตอนนี้คือติดยาวมากครับยาวมาก จนผมสงสัยว่ามัน มีอุบัติเหตุไหมครับ ตรงนี้มีอุบัติเหตุนะครับรถเสียนะครับ ก่อนหน้าด่านนะครับมีรถเสียนะครับคันหนึ่งนะครับ ขนาดรถเสียนะครับเขาก็ยังจะตั้งอยู่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับไม่เว้นทางด่วนก็ไม่เว้นนะครับทางด่วนก็ไม่ได้เว้นนะครับ เป็นของ ที่ป้ายข้างหน้านะครับกกก5บกจรนะครับ จราจรกลางนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยโบกนะครับน้อยมากนะครับ น้อยน้อยน้อยมากนะครับ ผมก็ไม่มายืนอยู่ข้างตรงนี้ดีกว่าครับ นู่นครับ ผมสงสารมากเลยไม่รู้สงสารหรือยังไงนะครับมีเจ้าที่ตำรวจคนหนึ่งนะครับที่อยู่หน้าด่านนะครับอันตรายมากๆนะครับ ตรงโน้นน่ะ ฝากเลยนะครับท่านสุวัฒน์นะครับแจ้งยอดสุขนะครับผบ.ตร.นะครับ ท่านก็ดูเอานะครับ ถูกต้องหรือไม่นะครับหรือ ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ย มันปลอดภัยไหมครับ มาตั้งอยู่ทางด่วนแบบนี้นะครับประชาชนก็อยากสะดวกสบายนะครับ เสียตังค์นะครับแต่ละคันเสียตังค์ไม่น้อยนะครับอย่างผมเนี่ยอย่างน้อยๆไปตรงนี้ก็เสียแล้วนะครับ15 บาทนะครับ จุดเด่นจุดสำคัญนะครับ นี่ครับ จุดตรวจควันดำนะครับ ป้องกันมาตรการนะครับ PM 2.5 นะครับ ตอนนี้เจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ผมยังไม่คุยนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยเรียกรถนะครับ นี่คือการปฏิบัติหน้าที่นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับดูกันนะครับ ว่ามันบ้านเรามีความปลอดภัยไหมทางด่วนนะครับ อันนี้เป็นด่านถือว่าก็ใหญ่นะครับมีตำรวจที่เห็นนะครับ1 2 3 3 4 5 นายนะครับ6 นายนะครับ7 นายนะครับมีประมาณตอนนี้ที่เห็น7 นายหรือ8 นายนะครับ เราก็ไม่ไปขวางการทำงานของเจ้าที่นะครับผมก็ยืนอยู่ตรงที่ปลอดภัยนะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่า อันตรายนะครับ มีแต่รถ10 ล้อนะครับ อันตราย เนี่ยก็เรียกเข้ามาแล้วนะครับ ขยันไหมครับ ตำรวจนะครับขอเป็นกำลังใจนะ ดูถ้าจะเหนื่อยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าอากาศมันร้อนมากเลยผมยืนอยู่ตรงนี้ก็ร้อนมากนะครับก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ กำลังเบิ้ลเครื่องนะครับ แต่ยังไม่เห็นแย่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ดูท่านใช้วอเลยครับ วอเล็กน่ารักเนาะท่านอ.1-40 นะครับ เห็นดาวหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ค่อยกล้าจะไปถามเท่าไหร่เข้าไปข้างในมันอันตราย มัน อันตรายดูวิธีการตรวจของเจ้าหน้าที่นะครับ ควันออกทางนี้นะครับ ไม่ตรวจนะครับ กดคันเร่งแล้วไม่เห็นแย่อะไรนะครับ ไปแล้วครับ ยังไง ทำไมครับ ให้เบิ้ลเครื่องเฉยๆแล้วก็ให้รถไป <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย เนี่ยครับความปลอดภัยครับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ มันมีไหมครับความปลอดภัยครับ การจราจรตอนนี้คล่องตัวนะครับเจ้าหน้าที่ไม่ค่อย โบกรถนะครับดูนะครับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับอันตรายมากเลยนะครับเป็นห่วงมากครับผมก็เป็นห่วงนะจริงก็ไม่มีอคติกับเจ้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่าในส่วนหนึ่งเราแค่เป็นกระจก เงาสะท้อนไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย ทำแบบนี้ถูกต้องหรือไม่นะครับหรือการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ มันอันตรายไหม ก็ให้ท่านเอาไป ถ้ามีอะไรก็มีอะไรที่ไม่ดีหรืออะไรไม่ดีอันนี้ผมไม่ได้บอกว่า ทำแบบนี้ไม่ดีนะครับเห็บหมาอย่าว่าผมนะครับว่ามาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมก็มาให้กำลังใจในส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นห่วงเพราะว่าถ้ารถ10 ล้อเบรกแตกเนี่ย ครอบครัวของท่านจะอยู่ยังไงนะครับเพราะว่ามันเป็นทางด่วนคนออกมาเขาก็อยากใช้ความเร็วเพราะว่าตรงนี้เป็นทางด่วนนะครับ เนาะ เห็นหมาเนาะ เข้าใจตรงกันนะ เนาะ นะครับ ผมลงมาก็ ไม่ค่อยเรียกรถนะครับนานๆจะเรียกนะครับ นานจะเรียกนะครับ ดูวิธีการเขาจะ ตรวจสอบรถเห็นเบิ้ลก่อนนะครับยังไม่แย่นะครับ <laughs> นะครับ รถพี่น้องประชาชนนะครับที่เข้ามาเป็นรถ ไม่รู้เป็นเกษตรอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ มายืนอยู่ตรงนี้ไม่เห็นตรวจให้ดูสักคันเลย เบิ้ลแล้วครับ เบิ้ลแล้วครับหนึ่งแล้วครับ อันนี้เขาใช้ดุลพินิจนะครับ สองนะครับเบิ้ลที่สองแล้วครับไปพอนะ เยี่ยมเยี่ยมมานะเบ้ย สุดยอดสุดยอด ผ่านผ่านผ่านยังสิบ่ผ่านบ่ ผ่านผ่าน เดี๋ยวค่อยไปถาม เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล <laughs> ไม่เห็นแย่สักคันเลยเนาะเอาแย่ให้ดูหน่อย ไปแล้วนะครับ แย่ให้ดูหน่อย อ๋อ เดี๋ยวให้อันนี้เป็นผู้กองนะครับให้ท่านเข้ามา ให้ท่านเข้ามาครับ อันนี้ท่านมีวอ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับพอดีผมดูอยู่เหมือนกันแหละของพี่ไลฟ์อยู่เนี่ย
สวัสดีครับผม อ๋อดูเหรอโอ้ท่านดูด้วยโอ้
ไอ้ที่ไม่แย่ไม่แย่นี่เพราะอะไรมันมีใบสั่งแล้วนะ
ครับ
ครับที่มีใบสั่งมาแล้วเราจะไม่ตรวจซ้ำเพราะเขาแสดงใบสั่งอยู่ด้านหน้านะ
ครับ ครับ
ผมฟังอยู่ครับผมฟังอยู่ผมดูพี่อยู่
อ๋อท่านดูอยู่
ผมดูพี่อยู่ครับ
อ๋อไม่ได้สิเหรอ เอ๊ะท่านกำลังดูอยู่นะครับเราก็ให้กำลังใจท่านนะครับ ให้กำลังใจท่านนะครับ อันนี้ท่านเป็น
ผมเก็บข้อมูลอยู่ ผมเก็บข้อครับผม
หัวหน้าด่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมฮะผมก็ดูอยู่ควบคุมการปฏิบัติ
อ๋อ นี่ผมลงมาเห็นการจราจรมันติดขัดมากเลยก็เลยมา
อ๋อมันเป็นบางช่วงๆครับผมถ้าเป็นช่วงๆผมก็จะระบายการจราจรก่อนแต่ถ้าการจราจรพอไปได้ผมก็จะตรวจเป็นระยะระยะไปครับครับผมครับผม
ดูหน่อยนึกว่ามีอะไรนะครับ ครับท่านครับ
ก็ผมก็เฝ้าดูอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่าสื่อกันไปสื่อกันมาอะไรที่มันไม่ถูกต้อง
อันนี้ท่านกำลังดูผมอยู่ใช่ไหม
อะไรที่ ครับผมอันที่ไม่เข้าใจกันอะไรนี่ผมก็จะบอกผมก็ดูข้างในด้วยกันว่า
อ๋อได้ครับท่านโอ้สุดยอดเลย
มันเพราะอะไรยังไงบางทีเราจะ
ครับท่านครับ
มองแต่ข้อมูลข้างฝั่งเดียวไม่ได้เราต้องมองบางทีผมเห็นแล้วว่าไม่เสียบเสียบไม่เสียบเพราะอะไร
อืม
ข้างหน้ามันมีใบสั่งแล้วครับผมเขาโดนใบสั่งมาแล้วและใบสั่งยังไม่ครบกำหนดเราก็จะไม่ออกข้างหน้าก็จะบอกว่าข้างหลัง
ครับ อ่าอ่า อ่าครับ อืม
ผ่านโดนใบสั่งมาแล้ว
อืม อ๋อ
ประมาณนั้นนะครับ
ขอบคุณมากครับท่านโอ้
ผมจับอยู่ ครับผม
ท่าน
ดูอยู่ ครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้นะครับท่านนะครับ
เป็นกำลังใจให้โอเคขอบคุณครับ
อันนี้เป็นขอถามหน่อยนะครับเป็นคำสั่งของใครครับที่มาตั้งอยู่ทางด่วนแบบนี้ให้เป็นคำสั่งของ
อ๋อ ของ ผบชนของสำนักงานตำรวจจากผู้บังคับการ ตำรวจผ่านผู้บังคับการตำรวจจราจรมาจาก ผู้บัญชาการผบชนครับผมผ่านมาเป็นสารออกมาให้ครับ
อ๋อเหรอครับ ครับครับท่านก็ชี้แจงมาแล้วนะครับว่าเป็น เป็นคำสั่งของใครนะครับผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ ข้อมูลในด้านนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าตำรวจ จราจรกลางมีอำนาจที่จะมา ตั้งบนทางด่วนแบบนี้ไหมผมก็ ไม่ค่อยรู้ก็ให้ท่านได้มาอธิบายนะครับเมื่อกี้นี้ว่าทำไม เขามีใบเสร็จนะครับหรือมี ใบสั่งอ่ะ อยู่ที่ติดหน้ารถอย่างเงี้ยนะอย่างคันนั้นอ่ะเขามีใบสั่งเนี่ยเขามีใบสั่งมาแล้วเขาโดนมาแล้วเขาก็ปล่อยไปนะครับอันนี้ก็คือจากท่านนะครับ อ๋อ ท่านก็เป็น FC เราเหรอ <laughs> อันนี้นะครับ นี่นะครับท่าน จักริดนะครับ ชัยพันธ์นะครับ ป้ายหยุดตรวจมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับเป็นกล้องหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อันนั้นก็จะถือใบสั่งมาแล้วน่ะเขาจะตรวจเรามีใบสั่งมาแล้วใบสั่งคนลักษณะกันนั้นน่ะก็จะตรวจนะเห็นไหมเขาตรวจใบสั่งมาแล้วถ้าใบสั่งจะไม่ครบกำหนดเนี่ยเราก็จะไม่ยังไม่ตรวจเพราะว่าเขาต้องไปชำระค่าปรับก่อนครับผม
อ่า น่าเขามี มี ใบสั่ง ครับท่านครับ
เราจะเขาประชาชนที่ฟังดูเขาจะได้เข้าใจสาเหตุที่ว่ามันแย่มันจริงไม่แย่นะเพราะอะไรเพราะอย่างนี้ครับผมเพราะโดนใบสั่งมาแล้ว
ครับท่านครับ
ข้างหน้าเขาตรวจเขาจะบอกข้างหลังว่าไม่ต้องตรวจเพราะว่าโดนใบสั่งมายังไม่ครบกำหนด
ครับท่านครับ ขอบคุณมากนะครับที่ท่านให้ข้อมูลนะครับขอบคุณมากครับครับไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเรา
ฟังความข้างเดียวจะได้เกิดความสับสนครับ